สวัสดีครับวันนี้บริษัท ISACENGINEERING นะครับจะมาแนะนำโทรศัพท์สำนักงานไร้สายนะครับ Siemens Gigaset เอ สี่เก้าศูนย์ นะครับ เป็นโทรศัพท์ไร้สายแบบอนาล็อกนะครับ สามารถใช้งานได้กับตู้สาขาทุกยี่ห้อนะครับ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานกับตู้สาขานะครับ ว่ามีการใช้งานยังไงบ้างนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราเอาสายโทรศัพท์ต่อจากฐานนะครับ แล้วก็ต่อสายตัวนี้นะครับ เข้าที่เบอร์สายในของตู้โทรศัพท์นะครับ แค่นี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เราก็ถ้าเป็นการโทรภายนอกนะครับ เราก็กดเบอร์ที่เราตั้งตัดออกไว้นะครับ แล้วก็กดยกหูครับ พอโทรมานะครับ ก็สามารถกดเบอร์ได้เลยนะครับครับ อันนี้สำหรับการโทรออกสายนอกนะครับ ครับ ถ้าเป็นการโทรสายในนะครับ เราก็กดเบอร์ภายในที่เราต้องการโทรนะครับ กดโทรออกครับ ครับ อันนี้คือการโทรสายในนะครับ ครับ ทีนี้เรามาดูการโทรเข้านะครับตัวเครื่องรุ่นนี้จะสามารถโชว์ Caller ไอ ดี ด้วยนะครับ ว่ามีสายไหนโทรเข้าบ้าง เราจะเริ่มจากการโทรเข้าด้วยสายในก่อนนะครับ ครับ เมื่อมีสายโทรเข้านะครับ ก็จะมี Caller ไอ ดี โชว์ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นการโทรจากเบอร์ สี่ศูนย์สาม นะครับ เป็นเบอร์ภายใน และถ้าเราไม่ได้รับสายนะครับ จะมีข้อความแสดงขึ้นมานะครับ ว่าเรามีสายที่ไม่ได้รับอยู่นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ เราสามารถกดดูได้นะครับว่าสายที่ไม่รับเนี่ยโทรมาจากเบอร์อะไรครับ ทีนี้เรามาดู ถ้ามีการโทรเข้าจากสายนอกนะครับ ก็จะสามารถ ตัวเครื่องรุ่นนี้ก็จะสามารถโชว์ Caller ไอ ดี เช่นกันนะครับ ครับในการโทรเข้าตู้นะครับ โทรเข้าตู้สาขาแล้วก็ส่งต่อมายัง ตัวเครื่อง Siemens Gigaset เอ สี่เก้าศูนย์ นี่นะครับ จะมีการโชว์ Caller ไอ ดี ที่โทรเข้านะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้า ไม่มีการรับสาย ก็จะมี ข้อความโชว์ขึ้นมานะครับ ว่า มีเบอร์ที่ไม่ได้รับสาย อยู่นะครับ ครับ จะมีข้อความขึ้นอย่างนี้นะครับ New Message แล้วก็ ไฟที่ตัวปุ่มข้อความจะกระพริบนะครับ เราก็สามารถกดดูได้นะครับ ว่าไม่ได้รับสายจากเบอร์อะไร ครับ ครับโทรศัพท์ Gigaset เอ สี่เก้าศูนย์ รุ่นนี้นะครับ เป็นโทรศัพท์ไร้สายนะครับ สามารถ โทรระยะทางห่างจากตัวฐาน ได้ถึง ห้าสิบ เมตรนะครับ ในอาคารก็จะเพิ่มความสะดวกสบาย ให้แก่ท่านอย่างมากนะครับ สามารถติดตัวไปได้ภายในสำนักงานนะครับ โดยที่ท่านจะไม่พลาดการรับสาย สำคัญสำคัญอีกต่อไปนะครับ ครับ ขอบคุณครับ